ข้ามมา ขอเจ้าอีกทีหนึ่ง นี่ไงไฟเนี่ย ตรงไอ้ตรงวงกลมอ่ะ สอง เย้ ลองฝั่งนี้ดิเดี๋ยวยืนพิง สวย เอ๊ะ เอาเล่นฟิลเตอร์ อยากได้แบบ ช็อตเกี่ยวอะไรเงี้ย Samsung พร้อมนะจ๊ะสามสองหนึ่ง ไม่ถึง สามสอง ขาวเกิน ได้แล้วได้แล้วเอ้ยเอ้ย อยู่ข้างบนอ่ะ สามสองหนึ่ง ทีนี้หันหลังหันหลังเหี่ยวมาสามสองหนึ่ง เยี่ยม เหมือนรวบผมหรืออะไรให้มันเห็นแบบซอคอเดี๋ยวเราฝั่งนู้นไปก่อนนะพร้อมจ้าสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง ยกยกนิดนึง จึ๊กสามสองหนึ่ง ย่อนิดนึงจึ๊ก เออประมาณนี้นี่เออ สามสอง โอเค ลองยืนพิงข้างนอกดิสามสอง อีกมือหนึ่งจับขาแว่นไว้ อีกมือหนึ่ง สามสอง สามสอง ไปที่นี่ อันนี้สวยกว่าวะ พอจะเป็นสองข้าง จะตรงขาแว่นเลยนะขาแว่นตรงนี้นะ ทีนี้เอามือสอดคอไปข้างหนึ่ง เรียบร้อยไป